สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินส้มตำด้วยกันครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีตำไทยนะครับตำไทยแล้วก็นี่เลยกินกับปลาเผาครับ
ปลาเผา อุ้ย
แล้วก็มีหมี่ด้วยคุณผู้ชมนี่ แล้วก็เจียม เอ้ย
กระเทียม
เจียว <laughs> เจียวกระเทียม
กระเทียมเจียว อ่า
<laughs> มาครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินปลาด้วยกันนะครับปลานิลเผาเลย วันนี้กินกับส้มตำแซ่บ
อากาศดีดีวันนี้แดดเปรี้ยง
ๆร้อนมาก
โอ้ยตำไทย
ตำไทยครับผม
ตำไทยนี่ผมต้องบอกก่อนว่าจะไม่ค่อยแซ่บสำหรับผมนะ
อ่ะ
ใช่แต่ก็กินได้หวาน
อือฮึ ตำไทยผมต้องสั่งแม่ค้าบอกให้เปรี้ยวหวานนะ
อืม อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเลย
อ่ะจื้อถึงบอปลา
อืม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะเขาแถมมาให้
อืม
อืมนี่เอา
แหล่งโปรตีนชั้นดี
โรยเอ้ยลุยนะครับผม
ลิ้นไก่สั้นเลยพี่เกียวมันเนี่ย
<laughs> ล้ำคอน้ำส้มมานี่
อร่อยอยู่
ล้ำบ่
ลำเลย
อืมโอเค มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆครับผม
อืม
อืม
อืม โห กระเทียมเจียว
อืมหอม
หอมไหม
ไม่มันจะหอม
อ๋อ <laughs> ก็กระเทียมเจียวนั่นแหละ อืม แต่กินอย่างนี้ก็เบาท้องเลยเนาะมันไม่เผ็ดเกิน
ใช่แล้ว
อืม อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ชิมปลาเลย <laughs> อืม
แต่ถ้าจะให้สุดต้องตำปลาร้า
อืม นี่ ปลาเผาตัวใหญ่
อืม
ถึงก็
ถึงอยู่
ถ้าไม่ถึงแต่พี่อันนี้ เนื้อให้อ่ะอันนี้
อืม
อ่ะ
ล้างมือยังอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องล้างหรอก
<laughs>
<laughs>
อืมปลาหวาน
จูบมือไปแล้วไม่ต้องล้าง <laughs> อืม
โอ้ยเนื้อปลาหวานอะ
ปลาสดอ่ะ
ร้านพี่มิกปะเนี่ย
อืม
<laughs> ร้านไหน
ไปซื้อในเมืองมา
อ๋อ
เมืองเมือง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมวันนี้ พูดไม่ค่อยชัด
ติดอ่าง
ผมจะเป็นคนติดอ่างเลยนะคุณผู้ชมเหมือนลิ้นไก่สั้นไปทุกวันทุกวันนะ
<laughs> พูดแบบว่าไม่ชัดอะ
ไม่ชัดเลยอะ
ไม่ชัดอะ <laughs> อืม
<laughs>
อืม
ผักมีมากมายหลายอย่าง
อืม
ผักบุ้งนา สลัดโหระพานะครับผม นี่ก็มีผักกาดขาวก็มี
หอมห่อ
หอมห่อ ส้มตำแซ่บมาก
อืม ลืมบอกแม่ค้าเอาใส่มาเลยหอมห่อ เนี่ยถ้าใส่กับส้มตำมันจะหอมมาก ผมชอบ
อืม
อืม
หมี่นุ่มครับหมี่นุ่ม นุ่มเอาครับผมไม่ต้องตัก
บอกเขาใส่ถั่วเยอะๆแน่วันนี้
เนาะ
ใช่ อืม
ไม่เห็นมีถั่ว
อืม อืมก็เนี่ยถั่ว
โอ้หมี่อร่อยทุกคนผสมน้ำไปเลยน้ำต้มตำมันไหลมาเจอนี่ แล้วมัน นี่ต้มไอหมี่พอดีเลย
เรานี่อยากกินเมื่อไหร่ก็ได้นะ มะละกอข้างบ้าน
อือฮึ
สามสี่ต้น
แต่วันนั้นตำแบบไม่อร่อยนะวันนั้นอ่ะ
อืม มันนั้นจืด จืดแล้วก็หวาน อืม
ปลาก็หวาน ส้มตำก็อร่อย
อืม
มี มีก็แซ่บ
อืมลูกโดด อืม
เดี๋ยวโดดอ่ะ
มาเป็นเม็ดเลย
วันนี้ปลาตัวเบอเริ่มเลยครับคุณผู้ชมมาช่วยกันกินหน่อยครับ หมดหรือยังนั่นอ่ะหมดเหรอ หมดแล้วก็บอกบอก
อืม
ดูกลางเลยนะ อย่างกับน้องน้อยเลยคุณผู้ชมต้องไซส์ปลาให้
ลิ้นผมนี่คือแบบว่ามันจะตรวจหาก้าง
เฮ้ย นี่นี่ ก้าง
ไม่มีทางที่จะติดคอเด็ดขาดเลย
อืม
มันจะตรวจหาก้างคุณผู้ชมแต่ว่า
อืม พออย่าพูดอย่าพูด
แซะเนื้อปลา
ติดขึ้นมาอายเขา
ไม่สิ
อย่าไปโอ้โหคำใหญ่อย่างเลยอะ
ก็ดูปลาตัวเบิ่มอ่ะ
อืมนี่คำนี้พอ
อืมก็เท่ากันไหมเนี่ยเกมใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
เนื้อมันหมดแบบข้างแล้วนะ
อืม ก็ไม่เป็นไรเลยก้าง นั่นไง
เอา
จะเก็บไปกันกลางคืนแล้วไง
เออใช่เก็บไปกินคนเดียวตอนคืน
เฮ้ย ของดี ตาปลา
อ่ะกินอ่ะ
ลองชิมพี่เกมลองชิมตาปลาเคยกินไหม
ไม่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 
นี่คือสุดยอดแห่งความมันนะจะบอกให้ตาปลาเนี่ย
เหรอเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะค่อยกินทีหลัง
มันจะออกมันๆกรึบๆคุณผู้ชม ชอบมากกินปลาเมื่อไหร่ต้องได้กินตาปลาผมอะ
โอ้ พี่ไม่กินตาเปล่าน้องพี่กินก้างเลย
มันมีไขมัน
<laughs> แข็ง กัดไม่ได้
อืม
เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหมาผมมากิน
อืม
ขาปู อือหือ ถั่วเยอะจริงครับทุกคนวันนี้
ก็บอกว่าให้ถั่วมาเยอะ
แต่ไม่ได้เอาช้อนมาตักเอาส้อมให้พี่ดิ
ๆอืมอาวุธลับ ส้อมงอ
ส้อมมัน ตักได้ไหม
ตักได้
ได้อยู่ แต่ได้แต่พริกอะ
โอ้ขี้โกงอ่ะ
ได้แต่ขาปูเนี่ย
อืม
อืม
ขาปูก็
มันมัน
นี่นี่มันคือเทคนิคนะคุณผู้ชมมันตัดเลี่ยนได้ มันจะแบบปลาแรมอ่ะเค็มปลาแรม อืม กินกับข้าวสุดยอดอ่ะ
เอาไหมปลา
เอามา เอามาหมดนั่นแหละ
นะฮะ ยกให้
ป้างเนี่ยนะ
เอานั่นแหละ กินอะไรนักหนา
กระดูกสันหลัง
กินเนื้อแป๊บเดียวหมดกินก้างนั่นได้นานๆหน่อย
อืม
<laughs>
อืม
นี่กระเทียมโอ้โหกระเทียมแบบเละไปแล้วคุณผู้ชม
อืมก็หอมเลยนะมี อืม กินกับอะไรก็อร่อยนะโหระพา ส้มตำอ่อม อร่อยหมดเลย ขออนุญาต สี่นิ้ว อืม โอ้
อืมถั่ว
อืม
ถูกใจเลยอ่ะ แต่ส้มตำยังไม่ถูกปาก
อืม
ต้องเปรี้ยวกว่านี้นิดนึง เปรี้ยวหวานอะแล้วก็ ใส่ปู เยอะๆกว่านี้อีกนิดนึง
เค็มๆ ปลาแรมเค็มปลาแรมหวานหวานเปรี้ยว
ใช่ ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวจะไม่ซื้อแล้วครับผม จะตามเองละต่อไปอ่ะ
เห็นป้าเขาแบบว่า เอาวะเนี่ยหามะนาวหามะนาวกับมีดไม่เจอ
เนาะ เนาะ
ผมนั่งรอเป็นพักเลย พอแล้วพี่เกม
เขากลับ
ก็แทนที่จะเอามาให้เนาะ
อ้าว ก็บอกพอแล้วอะ
อ๋อ
<laughs>
อืม
มียังไม่หมดเลย ก็ได้เก็บไว้ดีกว่าคุณผู้ชม ผมไปเก็บไว้กินตอนเย็น
ปูดอง อยากกินมักม่วงอ่ะพี่เกม มักม่วงส้มอ่ะ
วันเสาร์
เราพาไปกินไหน
ขาต้นเลย
มีด้วยเหรอหน้านี้
เยอะแยะ เดี๋ยวไปมัดติดไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวหาซื้อมะม่วงไปมัดติดให้คาต้นเลยแหละ กินคาต้นเลย
มัดคาต้นมางั้น
อ่า
ติดมะม่วง ติดส้มตำ ติดอ่อมติดลาบ
ติดเธอคนนั้น
อืม อืมอิ่ม ส้มตำเกลี้ยงเลยเหลือแต่พวกเศษ ปลาหมดแล้วไหมนะพี่
ไม่หมด เก็บไว้
ห่อห่อกลับบ้าน
ห่อตาลูกหนึ่งกลับบ้านไป
อืมโอ้ยเหลืออีกลูกนี่
เป็นไงครับวันนี้ส้มตำ
ใช้ได้อยู่อร่อยเลย
อร่อยอยู่แต่ยังขาดขาดเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าผมชอบเปรี้ยวหวานครับผู้ชมหวานนี่ก็ยังขาด
ยังไม่ค่อยสุด แต่ถั่วนี่โอเคใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดก็ยังไม่เผ็ด
ถั่วนี่โอเคใช่ไหม
ตัวไหน
ถั่ว
ตัวไหน
เม็ดถั่วโอเคใช่ไหม
โอเคเยอะดีนะครับผมเดี๋ยวต้องไปไซส์กินให้หมดตอนนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม
โอเค ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับเลปเปอร์อะไรกันเนี่ย
บ